วางไงเนี่ยใส่ตรงไหนเนี่ย วางไว้ก่อน
ห้ามหลับหลับเอา
สวัสดีครับ
ไหนใส่บาตรตรงไหน
อันนี้เพิ่งมาจากนครศรีธรรมราช
บ่นี่อยู่แล้วเลยพูดปักพูดชาวใต้ได้แล้วนั้น
พูดได้อยู่อยู่กับพ่อปีนึง
เหรอ
จ้ะ
นั่นกินลูกตอเป็นเลยลูกตอกินเป็นไหมลูกตอ ลูกตอ
ไปอยู่ปีนึงคิดถึงก็เลยเอากลับมา
อืม
จบ แล้วบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ ครับก็สมาทานศีลพร้อมอีกนะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิทยา สัพพะพยวินาศายะปริตังพรุธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติทิติยาสัพพโรควินาศายะปริตังพรุธมังคลัง
ยิตวานามิตังสมิตาภทัน ตา อาวิคิตจิตาปริตังคนันโต สัพเพกาเมจะโลเปกิสิกรตเตตันตริเทวิมาเน ทีเปละเตจะกาเมตารวนาคาหาเนเจหวัตุมิเก เต ภุมาจะยันตุเทวาชาลทรวิสามิยะ ขกันทพนา คา เอตันตาสันติเกยังมุนิวรัจนังสาตโวเม ตุนันตุ ธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมัสสวนกาโล อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณั คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอัตวีสันจตวาทสัญจะสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทาสสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมโพเทนะวุตตรสเตอัตจัตตาริสสหัสเกวิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวะคาตาเสวะเตติตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสระเทติโนนะโมนะวิชิมมิโหมิเตชวาเสวนาจะปาลานังปัญญิตานันจะเสวนาโอชาจะโภชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะโบเพจะกตปุญญาตาอาจสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะสิปัญญวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุ ปัฏฐานังโพตการาสสังกโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมัง อานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมังหารโหจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสสนังกาเล
เออ ได้แล้วได้แล้วโอเคแล้ว
เท่ๆต้องถ่ายมั่งรอไม่รอไม่เกี่ยว ใช่ไหม คนเท่ๆคนโบราณโบราณเนี่ยต้องถ่ายเฮ้ยอย่านี่
คนโบราณ
หัวไม่แตกดีแล้วสวมหมวก
เอาเอาเวลาสระแหน่อยู่บ้านบานเลย เออ เอาเอาอยู่เวียงสระแหน่น่ะ
เดี๋ยวน้ำพริกไปข้างบนเลยค่ะ
ปลูกเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่
หนึ่งหนึ่งเท้าแล้ว หนึ่งเท้าผ่านไป
ขวาตรงไหนขวา
อืม ให้ถูกกว่านี้นิดนึงก็ดีนะ
จัดปลาลาดพริกจ้า พ่อมึงมาช่วยกันตักเร็ว ช่วยกันตักให้เสร็จพ่อมึงก็ตัก ปลาสามชิ้นหัวกลางหาง ใส่เถาจะได้เป็นครบเถาหนึ่งเออพี่ทำแล้วพ่อมึงก็เริ่มเถาใหม่เลย ยกไปไปตักกับข้าวสามอย่าง
แล้วก็ลาด
เสร็จแล้วค่ะ
หนึ่งกระบวยเหรอ
ได้หนึ่งกระบวย
มุมห่าง
จ้ะก็พอดีค่ะ มีห้าเถาเนาะอันนี้รอน้ำพริกครบแล้วอันนี้ก็ครบแล้วเสร็จแล้วหนึ่ง
ไปกินกาแฟไปนู่นนู่นนู่นวันตินนู่นวันติน
โอนตี
ไปเลยนู่นนู่นนู่นตั้ง นู่นตรงนู้นตั้งติดโต๊ะนู่นเลย ชงเองเลย ชงเองเลย
ไอ้กู้ไก่ลงมา ไม่ไม่เดี๋ยวยายก็ด่าอีก
ตุนาหาตกาสตปาสิโนนามาตุกกุสันตาสมาคเสนาปมาติโนโคนาปมนาสนามาตุธรรมนาสอุสีม โตกาสปาสนามาตุวิปโมจาสสะปฏิอังกีรสัสนามาตุสักกยโอตาสสิริมโตโยหิมังธรรมมเตเสติสัพพทุกขาปโลทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุเตชนะอภิตุนามหันตาวิตาสารตาหิตังเทวม
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่เกี่ยว
ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวก
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยลูกปาตังโกก็มีไปทางนั้นปาตังโกนู่นไป ปาตังโกนั่นแหละปาตังโกนี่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 
เลกรณิโยอนุต
นี่นี่นี่ปาตังโกนี่เอาเลย เดี๋ยวทำให้น้องมั่งดิ
อ่านี่ไป
วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเตหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวาตุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสัพยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจ ยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังวลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตาเต ปทากิเน
ไม่เอามานี่นะ
สัมมังพลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวัน
ปวดโปงน้องใหม่
นั่นก็ได้นั่นก็ได้กัน
พี่น้องกันนั่งกัน เอากลับไป
เอากลับมา กินไหม แหมตัวเองกัดแล้วให้เขากิน
ปาร์ตี้น้ำชา ปาร์ตี้น้ำชา ปาร์ตี้
เอาไหม
เขาถ่ายวิดีโอพี่เอาน้ำโอตินหยอดใส่ทุ่งหญ้า อยากกินอย่างนั้นอยากกิน เอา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 
วันนี้มีแต่กลับ
ไหนอะ
ใส่บาตรแล้วมันนี่ โอ้ทำเป็นโตเลยเนี่ย
เนี่ย เขี่ยนี้ใส่ในกระป๋องเลย ตัวคันคันนึง เออ
เออเอาบาตรไป เรียงเลยเรียงเลย
สวยตักเลยแหละแต่ไปแถมเลยตักเลย ตักเลยก็ไปไปแถมไปแถมแถม
เขียน
เรา ว่า แล้วเราว่า
ใส่เลย
ไม่ใช่ เราเมื่อตักบาจา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ เป็นเดิม ของเก่า แล้วแต่เขาเติม ต้องเติมด้วยไหม แล้ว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 ข้าวนี่คือต้องตักจากข้างนอกใช่ไหมคะ ตักแล้วก็ต้องมาถวายข้างใน
ตักไว้เลยเดี๋ยวมาถวายท่าน
ถวายตักบาตร เทลงไปเลย
แล้วค่ะเห็นแล้ว ข้าวพระพุทธมาเลย ข้าวพระพุทธ
อยู่องค์ไหนได้น้อยก็ใส่ไปเยอะ
มาด้วยไหม เห็นนั่ง
ถ่ายรูปเอง
ใส่ไปเลยเหรอ
ถ่ายวิดีโอเอง
ก็ถ้าเก้าวันสิบวันก็ไปเปิดดูที่ ยูทูบ ต้องหันหน้ามานี้หน่อยดิคนสวยๆ
หนีแล้วหนีแล้ว
สีเฮียสีเฮียเดี๋ยวไอ้นอนแล้วเขาไปเอาหน้านั่น ไปขวดมาใส่หน้านึง
เอาตรงนี้เลย
สองลูกก่อน
อ่ะเอาน้องเดี๋ยวตื้อ
พี่เอ๋พี่เอ๋ ท่านขอสองลูกก่อนอ่ะ
โอ้ย
เอาเยอะๆไปก่อนสองลูกใช่ไหมถ้างั้นไปตักนู่นเลยดีกว่าเนาะ
ทางนี้ทางนี้นี่ ไปจับปลา อย่าจับนะอย่าจับนะ
ก็คอยดูคอยดูด้วย คอยดูว่ามีอะไร
ขายด้วยเลยตอนใจมากนี่
นี่ก็ท้ายอย่างนี้
ตักก็ได้มันไม่ถึง
ให้น้องตักใส่เองมั่งให้น้องตักใส่เองมั่งเอาน้องตักใส่มั่ง
ให้ตาดูดิ
เออ
ทำดีๆระวังหกนะคะลูก
เออ
ฝาไหนฝาเล็กฝาใหญ่ฝาใหญ่ เดี๋ยวพอแล้วลูกพอแล้ว
เอาเลยน้องนู่นคนน้องนู่นคนไหนผู้ชายไปไหนอ่ะ
ธันวาธันวามานี่ก่อนนี่ลูก
ตันวาตันวามาตักมาหน่อยตันวา
ธันวามานี่ทิ้งทิ้งก่อนมาใส่บาตรก่อน ทิ้งก่อนลูกทำอะไรเนี่ยมันเลอะนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปื้อนหมดแล้ว
ไม่เป็นไรตั้งไว้ก่อนตรงนี้ตั้งไว้ก่อนตรงนี้
ตั้งก่อนตั้งก่อน
เออเดี๋ยวไปใส่บาตร ใส่บาตรนะครับ
ก็เวียนไหนไม่รู้ นี่ก่อน
ใส่เองเลยใส่เองเลย
เอามาเลยระวังหกนะลูกทำดีๆนะคะ
ยืนก็ได้แต่จริงยืนเออ ยืนบนเก้าอี้นะ
คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 เอาที่เปล่า
เห็นแต่ในรูป ตัวจริงหล่อกว่าอีก
คนนี้มาใหม่ยังไม่ถ่ายที
อย่าเล่นนานวาน
คนนี้มาใหม่คนนี้มาใหม่ไม่ได้ถ่ายที
เขามาหลัง
นัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ บูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆ